ก่อนจะถึงบ่าย 2วันนี้ค่ะเวลาที่พรรคเพื่อไทยจะยกขันหมากมาขอเสียงพรรคเนื้อหอมอย่างพรรคประชาชนที่ทำการพรรคก็เต็มไปด้วยกองทัพสื่อมวลชนและมวลชนแฟนคลับค่ะที่ทยอยมาภายใต้การรักษาความปลอดภัยของตำรวจท้องที่โดยแกนนำพรรคก็จะเดินทางมาในช่วงบ่ายค่ะทั้งนายณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิหัวหน้าพรรคและนายสรายุทธใจหลักเลขาธิการพรรคค่ะซึ่งก่อนหน้านี้ในช่วงเช้าก็คาดการณ์ว่าจะมีการหารือภายในแกนนำพรรคประชาชนก่อนที่จะมาเจรจากับพรรคเพื่อไทยค่ะซึ่งพรรคประชาชนค่ะเป็นพรรคอันดับหนึ่งในสภามีสสมากที่สุด143เสียงโดยเฉพาะเป็นพรรคตัวแปรสำคัญที่จะชี้ชะตาการเมืองไทยว่าพรรคการเมืองไทยค่ะระหว่างค่ายสีน้ำเงินพรรคภูมิใจไทยกับค่ายสีแดงพรรคเพื่อไทย ที่จะได้เป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลภายใต้บัญชีนายกของพรรคนะคะระหว่างนายอนุทินชาญวีรกูลกับนายชัยเกษมนิติสิริใครจะคว้าเก้าอี้นายกรัฐมนตรีไปครองได้ซึ่งเมื่อช่วงเช้าค่ะพรรคเพื่อไทยก็โพสต์แจ้งผ่าน Facebook พรรคนะคะว่าได้ส่งนายสรวงศ์เทียนทองเลขาธิการพรรคพร้อมด้วยรองหัวหน้าพรรคที่ประกอบไปด้วยนายชูศักดิ์สิรินินนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์และนางสาวจิราพรสินธุภัยค่ะมาเจรจากับนายณัฐพงษ์และแกนนำพรรคประชาชนรวมทั้งยังควงนายเดชอิศขาวทองเลขาธิการพรรคประชาธิปัตย์และพันตำรวจเอกทวีสอดส่องหัวหน้าพรรคประชาชาติมาเจรจาด้วยล่าสุดก็มีรายงานข่าวว่านายภูมิธรรมเวชยชัยก็จะมาด้วยตัวเองค่ะโดยนายดานุพรปุณกันนะคะโฆษกพรรคเพื่อไทยก็เปิดเผยว่าการเจรจาในวันนี้บรรยากาศการเมืองจะดีขึ้นค่ะเพื่อไม่ให้ประเทศเกิดสุญญากาศจากข้อเสนอและเงื่อนไขของพรรคเพื่อไทยพร้อมกับยืนยันว่าหากบรรลุเงื่อนไขไว้ได้ไวก่อนนะคะก็สามารถที่จะยุบสภาได้เร็วขึ้นกว่า4เดือนค่ะ นอกจากพรรคเพื่อไทยจะยืนยันตอบรับข้อเสนอของพรรคประชาชนแล้วนะคะยังขยายเพิ่มเติมเพื่อความชัดเจนค่ะ1คือรัฐบาลพรรคเพื่อไทยที่ตั้งขึ้นจากข้อตกลงนี้จะยุบสภาภายใน4เดือนนับแต่วันแถลงนโยบายแต่ว่าหากบรรลุผลก่อน4เดือนก็พร้อมยุบสภาทันทีค่ะ2การทำประชามติแก้รัฐธรรมนูญจะใช้ร่างปี 2540 เป็นร่างหลักหรือไม่เพื่อกระชับเวลา3การทำประชามติในคราวเดียวกันค่ะก็จะถามเรื่องการยกเลิก MOU 2543 กับ MOU 2544 เพื่อหาข้อยุติและลดความขัดแย้งภายในประเทศและสุดท้ายค่ะ4รัฐบาลชุดนี้จะร่วมมือกับพรรคประชาชนและทุกฝ่ายเร่งดำเนินการคดีหัวสวและคดีที่ดินเขากระโดงตามกฎหมายภายใต้หลักนิติธรรมอย่างตรงไปตรงมา และจากข้อเสนอของพรรคเพื่อไทยนั้นค่ะนางสาวพนิกาวานิชแกนนำคณะก้าวหน้าก็โพสต์ Facebook ค่ะแสดงความเห็นว่าจากการที่พรรคเพื่อไทยมาเจรจาในวันนี้ก็นึกย้อนถึงอดีตในการจัดตั้งรัฐบาลยุคพรรคก้าวไกลค่ะพร้อมกับชี้ว่าพรรคประชาชน ต้องการรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ไม่ใช่เอาฉบับปี 2540 มาใช้พร้อมกับทักท้วงเรื่องของคดีการเมืองหัวสวกับที่ดินเขากระโดงค่ะว่าเป็นหน้าที่ของรัฐบาลที่ควรทำมาก่อนหน้านี้ไม่ใช่ประกาศจะมาทำกับพรรคประชาชนพร้อมกับย้ำชัดเจนนะคะว่าพรรคประชาชนนั้นจะทำหน้าที่ฝ่ายค้านทั้งนี้ก็เชื่อมั่นค่ะว่าการตัดสินใจของพรรคประชาชนจะโหวตนายกรัฐมนตรีให้กับพรรคการเมืองใดก็ต้องมั่นใจว่าไม่โดนเบี้ยวไม่ตุกติกลีลาพรรคไหนหากทำให้มั่นใจได้ก็ถือว่าพรรคนั้นได้เปรียบค่ะ